เธอตบฉันสิ เธอจะได้ความหอมของฉัน แมนอีหลี <laughs> ตะไคร้หอมอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้โจซีจะพาไปเบิงต้นไม้ไปปลูกต้นไม้ ปลูกผักอะค่ะปลูกผัก แล้วก็พาไปดูต้นไม้ที่ เป็นราคาพี่น้องทำเงิน ต้นไม้ที่ทำเงินต้นไม้เอเชียนะคะที่ทำเงินปลูกแล้วขายได้อะขายได้ทุกคน <laughs> ตั้งแต่ต้นเท่านี้ อ่ะฮะ อันไหนราคาประมาณไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวสีจะพา จะแนะนำนะคะเผื่อใครอยากจะขายต้นไม้เนาะมาอเมริกาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเปล่าๆปี้ๆอะไรเงี้ย ยังไม่มีงานมาสิพา จะแนะนำนะว่าต้องทำว่าควรปลูกต้นอะไร แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะ เอาดินใส่กระถาง ซื้อถังสีมาค่ะจะปลูกกระถินค่ะปลูกกระถิน เอานี่มาปลูกกระถินก่อน อันนี้เป็นขี้ควายนะคะเป็นดินขี้ควาย เป็นดินขี้ควายค่ะ จะปลูกกระถินไว้กินค่ะ กระถินก็ขายได้นะคะเพื่อนๆ กระถินนี่ก็เดี๋ยววันนี้จะจัดอันดับให้นะคะว่าอันไหนถูกอันไหนแพงควรปลูกอะไรดีถ้ามีพื้นที่ไม่มากแต่ถ้ามีพื้นที่มากก็ปลูกได้หลายอย่างก็เดี๋ยวแนะนำค่ะเดี๋ยวแนะนำกันอีกที วันนี้แดดดีๆค่ะ วันนี้เนี่ยเอาชาโวมาวันนี้เอาแนวตักมา ขอแบ่ง ปลูกกระถินไว้กินจะสีใช้ ดินเริ่มแรกเนี่ย ใช้เป็นดินขี้ควายนะคะ ใส่ชั้นแรกชั้นที่หนึ่ง สำหรับกระถางใหญ่ๆนะคะ แบ่ง3กระถางกระสอบหนึ่งใช้3กระถางไม่หมดนะคะ เหลือนิดนึงเดี๋ยวใส่ต้นมะกรูด อันนี้เป็นดอกมะลิค่ะต้นมะลิ กำลังออกดอกน้องกำลังออกดอกนะคะ ต้นมะลิต้นนี้ราคาอยู่ที่ 35 เหรียญนะคะ แต่โจสีขายอยู่ที่ ประมาณนี้ค่ะ 40 35-40 เหรียญค่ะ ขึ้นอยู่ที่กระถางด้วยนะคะ เราใส่กระถางอะไร ถ้ากระถางดำนี่ก็ 35 เหรียญ 25-35 เหรียญค่ะ แล้วแต่ราคาต่อรองนะคะ อันนี้เป็นต้นมะรุมค่ะ มะรุมเนี่ยก็ขายได้นะคะเพื่อนๆ มะรุมนี่ก็ขายดีเขาถ้าต้นเท่านี้เขาขายกันอยู่ที่ อันนี้มันนานแล้วค่ะ2 ปีแล้ว2 ปีน่าจะประมาณ50 เหรียญค่ะ ถ้าประมาณ2 คืบมือ2 คืบมือแล้วเนี่ยอยู่ที่15 เหรียญค่ะ มะระค่ะ ยอดมะระนี่ก็ขายดีมาก แค่ยอดมันนะคะ บางคนก็ชอบกินใบมะระค่ะ ยอดมะระนี่ก็ขายกัน ไม่แพงค่ะ ไม่แพงมาก กำละคิดเป็นเงินไทยก็กำละ100ค่ะ อ่าฮะ จะสีปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อไม่ให้หญ้ามารบกวน ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ กำลังงามค่ะน้องกำลังงามกำลังขึ้น หลังเนาะขึ้นเครือเนาะอือฮะ อันนี้พริกนะคะ พริก เผ็ดเผ็ดพริกขี้หนูบ้านเราอะค่ะพริกเผ็ดเผ็ด ถ้าต้นนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ15 เหรียญค่ะ ต้นฤดูนะคะ ต้นฤดูหมายถึงกำลังจะร้อนอะกำลังเข้าหน้าร้อนอะไรเงี้ย ถ้าใครมีเร็วก็ได้ราคาดีค่ะ เนี่ย เผื่อสาวๆท่านไหน ใครอยากจะเอาไปเป็นอาชีพนะคะจุสีแนะนำค่ะ ปลูกไว้แล้วก็ เอาไปขายได้ค่ะ แมงลักหอมๆกำลังงามค่ะ แมงลัก แมงลักก็ขายได้นะคะ กระถางเล็กๆอะกระถางละ2 เหรียญ3 เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 บาทค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังงามค่ะ เมื่อวานเขาได้ฝนเนาะช่วงนี้ฝนดีค่ะ อันนี้เป็นต้น เขาเรียกยังพี่น้องมะเขือคืนค่ะมะเขือคืน นี่ไง มีลูกแล้ว เขาออกมาจาก ปีที่แล้วนะคะ เป็นลูกแล้ว โอ้เจ้าสีเอาเข้า greenhouse นะคะเพื่อนเพื่อน บอกว่ารอดไหมรอดนะคะ เนี่ยมะเขือคืนข่อยพี่น้อง นู่นน่ะ ต้นนู้นน่ะ เป็นลูกเยอะเลยอ่ะ นี่ได้กินมะเขือคืนแล้ววันนี้ อันนี้เป็นดอกแก้วนะคะ เพื่อนๆ ต้นดอกแก้ว กำลังจะออกดอกเนี่ย ดอกแก้วก็ขายดีค่ะ เขาเรียกว่า Orange Jasmine หรือ Jasmine Orange อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อ่าฮะ ต้นใหญ่ๆ ประมาณนี้นะคะ เขาขายกันอยู่ที่ 35-40 เหรียญนะคะ อ่าฮะ ดอกแก้ว ใบมิ้นท์นะคะ ใบมิ้นท์สำหรับใครที่ เอาไปกินกับลาบเอาไปกินแต่ว่าคนเวียดนามจะชอบนะคะเพื่อนๆ ต้นมิ้นท์ก็ขายได้นะคะ อันนี้เป็นมิ้นท์กินกับลาบเนาะหอมหอม ก็กระถางประมาณนี้เขาขายกันอยู่ที่5 บาทค่ะ5 เหรียญค่ะ150 บาทค่ะ150 กว่าบาทเนาะคูณ31เข้าไปค่ะ อ่าฮะ ขายดีเหมือนกันค่ะไม่พอหรอก ปลูกง่ายค่ะ แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆปลูกง่ายมาก ร้านเอเชียชอบ เขาชอบ ฝรั่งก็ชอบนะโจสีเคยเอาไปขายอ่ะ ฝรั่งอ่ะ ชอบมิ้นท์อ่ะ ปลูก ง่ายเลี้ยงง่ายคือมิ้นท์นี่แหละค่ะ ทำรายได้ได้ อือฮึ แล้วก็อันนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ค่ะ ใบชะพลูไผ่อีเลิศบ้านเฮ้านะคะ โจสีเพิ่งแยกเขาค่ะเขาเหลืองๆอันนี้ก็ขายดีนะคะ กระถางนี้อยู่ที่15 เหรียญขั้นต่ำนะคะ15 เหรียญค่ะ ถ้าราคาส่งก็จะอยู่ประมาณ10 เหรียญ โสมไทยค่ะ โสมไทย โสมไทยนี่ก็ขายได้นะคะ กระถางนี้อยู่ที่2 เหรียญค่ะ60 บาท เพราะเขาปลูกง่าย เขาจะดูก็คือปลูกง่ายขึ้นง่าย ราคาย่อมเยานะคะ แต่ตัวนี้ขึ้นยาก ขึ้นยากขึ้นช้า ตัวนี้ราคา อันนี้อ๋อลืมบอกว่าเป็นกระชายนะคะ กระชายนี่ราคาจะอยู่ที่กระถางนี้นะคะ15 ถึง 25 เหรียญนะคะ อ่าฮะ สามีโทรมา อันนี้ มะเขือพวงนะคะเพื่อนๆ กำลังเป็นดอกเลย มะเขือพวงก็ขายได้นะคะ ต้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ต้นละ5 เหรียญนะคะ150 บาท ถึง500 บาทนะคะ5 เหรียญถึง20 เหรียญ20 เหรียญก็600แล้วเนาะไม่ใช่แค่500 600กว่าบาทนะคะ มะเขือพวงจ้ะ อันนี้เป็นบัวหลวงนะคะเพื่อนๆบัวหลวงบัวสีชมพูนะคะ บัวหลวงนี่เขาขายกัน อยู่ที่ราคา กระถางละกระถางหนึ่งมีแค่2ต้นนะคะกระถางละ20 ถึง 25 เหรียญนะคะแล้วแต่กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ40-50 เหรียญก็มีค่ะเพาะได้ค่ะเพาะปลูกเอาเม็ดอะไรมาเพาะขายได้ค่ะบัวหลวง อีกหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยมีน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นคนไทยเนี่ยนะคะเขามาแต่งงานกับฝรั่งสามีเขา พอเขามาแล้วก็มาเห็นสามีเขา บ้านน่ะมีต้นกล้วยด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ โอ้โหเขาขุดขายเลยค่ะเพื่อนๆต้นหนึ่งเนี่ย20 เหรียญ40 เหรียญนะคะต้นกล้วยเนี่ยขายดีมากค่ะ แล้วก็ผักเสี้ยนค่ะผักเสี้ยนนี่ก็ขายได้นะคะเพื่อนๆเขาขายกันอยู่ที่กระถางละ5 ถึง 15 เหรียญนะคะ ผักเสี้ยนเนี่ยผักเสี้ยนของเราเนี่ย บางคนเขาไม่ขายเป็นกระถางนะคะเขาขายเป็น พอต้นมันใหญ่แล้วเขาเอาไปทำเป็นดองค่ะ ผักเสี้ยนดองเนี่ยกระปุกละมีแต่น้ำได้ผักเสี้ยนนิดเดียวอ่ะกระปุกละ150 บาทนะคะ กระปุกเล็กๆเองจ้ะ กระปุกใหญ่เขาก็ขายกระปุกละ300 400นะคะ นี่ค่ะ สินค้าขายดีอีกอันหนึ่ง เพื่อนๆจ๋า ใบบัวบก ขายดีมากค่ะใบบัวบกเนี่ย กระถางเล็กๆเองเขาขายกันอยู่ที่6 เหรียญ6 6 3 68 180 บาทนะคะ ถ้ากระถางนี้ ถ้ารออีกนิดนึงเดี๋ยวเขาเต็มเนี่ย กระถางละ20 เหรียญนะคะเพื่อนๆเนี่ยใบบัวบกเนี่ยขายแพงขายกันแพงมาก คือปลูกต้นไม้ขายอ่ะ พอมันเหี่ยวมารดน้ำมันขึ้น ไม่มีขาดทุนนะคะเพื่อนๆปลูกต้นไม้ขายนี่พูดจริงๆเลย แนะนำอาชีพเลยนะคะเนี่ยปลูกต้นไม้ขายเถอะ ดึงหญ้าออกกัน <laughs> เพื่อนๆจ๋าต้นมะขามก็ขายได้นะคะมะขามส้มนะคะมะขามส้มมะขามเปรี้ยวนะคะถ้าต้นใหญ่ๆเงี้ยขายกันเป็น100 เหรียญเลยนะคะ อันนี้โจสีไม่ได้ขายค่ะเอาไว้กินเอง บางทีก็อยากกินต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ <laughs> ใบยะนางค่ะต้นใบยะนาง อันนี้ก็ขายได้จ้ะขายได้เหมือนกันต้นเล็กๆเองอะ30 เหรียญ15 เหรียญอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนต้นนี้100 กว่าเหรียญก็ยังไม่ขายนะคะเอาไว้กินเองค่ะอันนี้หนาหลายปีแล้วค่ะน่าจะ4 ปี5 ปีแล้ว เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ขายดีนะคะยิ่งมีช่วงหน้าร้อนนะยิ่งมีเร็วเท่าไหร่ คือปลูกขึ้น ได้เร็วเท่าไหร่อ่ะยิ่งทำเงินนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยถ้าเขาโตมาหน่อยนิดนึงเนี่ย ประมาณนี้ให้ดู ต้นละ150นะคะ ก็ขายได้นะคะ ขายส่งอยู่ที่ต้นละ100นะคะ อ่าฮะ ใบกะเพราค่ะกะเพราแดงค่ะกะเพราแดงจากเพื่อนๆเป็นอาชีพได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ต้นคูนนะคะเพื่อนๆต้นทูนเนาะ ทำไปแกงส้มทำแกงเลียงอะไรอะค่ะ อันนี้เขาขายกันอยู่ที่ ราคาส่งอยู่ที่3เหรียญ90บาทนะคะแล้วก็ ขายกันอยู่ที่5เหรียญค่ะ150บาท อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ตะไคร้ค่ะตะไคร้หอม แค่ตบ เธอตบฉันสิเธอจะได้ความหอมของฉัน แมนีเลีย <laughs> ตะไคร้หอม กระถางนี้อยู่ที่150บาทนะคะ ขายส่งนะคะ150บาท เขาไปขายอยู่ที่200ค่ะ ใส่ประมาณตะไคร้ประมาณ5ต้น1 2 3 4 5 5ต้น4ต้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ อันนี้จุสีเพาะไว้ ดูตัวทากมันมากินแล้วเริ่มมากินแล้ว นี่ต้นมะกรูดนะคะที่โจสีเพาะไว้ ขึ้นดีไหมคะเพื่อนๆโจสีมีคลิปวิธีเพาะนะคะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ ลองเข้าไปหาชมกันได้ เกิดทุกเม็ดขึ้นทุกเม็ดค่ะดูดิ นี่ยังไม่มีเวลาแยกจริงๆแยกได้แล้วนะคะอ๋อคนบางคนถามว่าแยกได้ตอนไหน ประมาณนี้ค่ะแยกได้จะกำลังงามเลยนะคะ เนี่ยให้ลำต้นเขาแข็งๆอยู่อย่างเงี้ย ดูทากเอาออกมานอกบ้านแล้วทากกิน กระต่ายก็ชอบกินนะคะเพื่อนๆ กระต่ายก็ชอบกินมะกรูดนะคะ น้องกระต่ายอ่ะโอ๊ย อะไรเนี่ย มากินต้นมะกรูดฉัน ขึ้นทุกเม็ดค่ะขึ้นทุกเม็ด อือฮึ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ให้ท็อปให้อันดับหนึ่งเลยนะคะในการ ในราคาที่แบบ แพงอะมะกรูดเนี่ยค่ะขายดีแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ อย่างต้นเนี้ย อย่าแตกกิ่งงามๆอย่างเงี้ย อายุประมาณ2 ปีนะคะ เขาขายกันอยู่ที่50เหรียญนะคะเพื่อนๆ50เหรียญนี่ตกต้นละ 1,500 นะคะ 1,500 บาทนะคะต้นนี้นะคะ อ่าฮะ อันนี้เราไม่พูดตลาดอื่นนะคะโจสีพูดตลาดที่โจสีอยู่นะคะที่ไปแต่ถ้า ที่อื่นราคาต่างกันก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่างเนี้ยอายุ1ปีนะคะ1ปีกว่าๆเกือบ2ปีละ เขากำลังจะแตกค่ะเขากำลังจะแตกขึ้น เขาขายกันอยู่ที่ ถ้าต้นฤดูนะคะต้นแบบ ช่วงที่แบบกำลังจะร้อนอะไรเงี้ย ขายกันอยู่ที่ต้นละ25เหรียญนะคะ อือฮึ ต้นมะกรูดต้นมะกรูด ปิดท้ายด้วย ต้นเพอร์ซิมอนนะคะเพื่อนๆมักพลับบ้านเฮานะจ๊ะ ลูกพลับนะคะ ต้นเพอร์ซิมอนนี่เป็น ไม่ราคาดีไม่เคยตกเลยนะคะเพื่อนๆกิ่งประมาณนี้กิ่งประมาณเนี้ยเนี่ยเอากิ่งนี้เลยเนี่ยหรือกิ่งนี้ก็ได้ ราคาอยู่ที่75เหรียญนะคะ55เหรียญนี่คือ ราคาส่งนะคะ 1,500เนาะประมาณ 1,600 บาทนะคะเนี่ย อือฮึ โจสีจะมาตอนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปโจสีว่าจะตอนเพอร์ซิมอนเนี่ยแหละค่ะ โจสีปลูกมีอยู่2ต้นค่ะมี2ต้นปลูกไว้ตั้งแต่ซื้อบ้านก็คือเมื่อ6ปีที่แล้วนะคะซื้อบ้านเพิ่งจะ6ปีปีนี้ปีที่7ค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะคือซื้อบ้านได้อาทิตย์หนึ่งโจสีก็ซื้อมาปลูกเลยค่ะอือฮึปีนี้ตั้งใจว่าจะตอนแล้วก็จะตอนไว้ปีนี้แล้วก็ขายปีหน้าค่ะจับจองกันได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ราคาย่อมเยาค่ะโจสีขายไม่ถึง70เหรียญแล้วค่ะ แค่50 55ก็พอละเพิ่นว่าเด้ <laughs> ยังไงคลิปนี้จะสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ก็แนะนำอาชีพกันไปเนาะเผื่อมีใครอยากว่างๆเป็นแม่บ้านในอเมริกามาที่นี่อะไรเงี้ยอยากจะ ทำ อะไรดีอะไรเงี้ยว่างๆไม่มีอะไรจะขายไม่มีอะไรทำอยากจะหารายได้เลี้ยงลูกอยู่บ้าน คุณเพาะเลยค่ะเพาะต้นไม้เพาะอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ขายออนไลน์ก็ได้ ขายในเพจของคนไทยในอเมริกาขายได้หมดค่ะเพื่อนๆจริงๆโพสต์ขายคุณโพสต์ขายได้เลยคุณส่งคุณชิป ง่ายๆค่ะค่าส่งเขาก็ ค่าส่ง คนซื้อก็จ่ายเองคุณไม่ต้องไปไอ้นี่เลยบางคนบอกว่าจะทำอะไรดีอยากจะหารายได้ส่งไปกลับบ้านอะไรเงี้ยต้องมานั่งเลี้ยงลูกอยู่ไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอให้ลูกโตทำได้เลยค่ะคุณเริ่มได้เลย คุณไม่มีซื้อมาต้นหนึ่งก่อนอย่างโจซีเนี่ยโจซีต้องซื้อมา2ต้นตอนนี้เป็นต้นแรกอ่ะฮะซื้อมาจริงๆมันตอนได้ตั้งแต่3ปีแรกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่โจซีทำไม่เป็น แต่ปีนี้เรียนมาแล้วค่ะอือฮึลองดูค่ะเพื่อนๆสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากวุ่นวายไม่อยากออกไปทำงานที่บ้านนอกบ้านหรือไม่อยากจะ ไม่ใช่ไม่อยากไม่มีเวลาอือฮึ ทำได้ค่ะ หารายได้พิเศษได้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อะไรให้โจสีด้วยนะคะ เมตตาโจสีด้วยเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าเด้อ่าฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ Thank you for watching. Love you guys all นะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย